กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ผมก็มีเกมใหม่มาแนะนำอีกแล้วครับผม เกมที่มีชื่อว่า Dragon Ball Hero เกมมือถือ Dragon Ball เกมนี้มีภาษาไทย จากทางค่าย X เจ็ด Game เกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เกมนี้ครับผม X เจ็ด Game มีสิทธิพิเศษ เติมเงินมีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และแจกคูปองเงินสด หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือว่า สามพัน บาทไทยทุกวันนะครับ แล้วก็แจกโค้ดไอเทมมากมาย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Dragon Ball Hero แล้วนะครับทุกคน ก็จะเจอรายละเอียดต่างๆของตัวเกมเนาะ เกมนี้ก็จะมีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็คเติมเงิน แจกคูปองเงินสดทุกวัน แจกสี่รหัสของขวัญหรือว่าสี่ gift code นะครับทุกคน แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับผมตอนเราเข้าไปเล่นเนาะนี่ครับเห็นไหมครับ เติมเงินทั้งหมดลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่าแจกตัวละครตัวละครนะครับ แจกทุกวันนะสำหรับตัวละคร ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดคำว่าเปิดเพื่อเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมแล้วก็ระบบ gameplay กันเลยสำหรับที่การเล่นเกมนี้ครับผมมาที่คำสั่งการผจญภัยตรงนี้ครับ มาที่ท้าทายตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด หก ตัวละครนะครับทุกคน ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ธาตุนะครับ มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุแสง ธาตุมืด แล้วก็สายอาชีพของตัวละครนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า สายนะครับทุกคน มีสายการต่อสู้ระยะประชิด พลังพิเศษ การโจมตี โจมตีระยะไกล แล้วก็การรักษานะครับผม แล้วก็ระดับความหายากของตัวละครก็มีหลายระดับนะทุกคนเนี่ย ตามนี้เลยครับ อ่านะครับผมสำหรับวิธีการจัดทีมง่ายๆครับทุกคนแค่เรากดติ๊กออกได้เลยนะถ้าเราจะเปลี่ยนตัวละครตัวไหนก็กดติ๊ก ติ๊กออกได้เลย อย่างเช่นผมจะ เอาทั้งออกนะทุกคน เอาผู้เฒ่าเต่าเข้าก็กดติ๊กได้เลยประมาณนี้ครับผมสำหรับการจัดทีมเนาะเกมนี้ครับผมถ้าเรา จัดทีมนะครับผมธาตุเดียวกันหรือว่า ตัวละครฝ่ายเดียวกันลงนะทุกคนมันจะบวกโบนัสออร่าตรงนี้ให้เรานะ เห็นไหมครับพวกโบนัสต่างๆตรงนี้เนาะแต่ละธาตุครับทุกคนมันจะบวกโบนัสตรงนี้ไม่เหมือนกันนะทุกคน เราสามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็จะมีเทคโนโลยีตรงนี้เนาะ อารมณ์คล้ายๆพวก อาวุธสนับสนุนนะครับผมมันจะช่วยเราโจมตีนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้กันเลยเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Idle RPG นะทุกคนมันก็จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องกดสกง skill เองเนาะมันจะต่อสู้ให้เราเองเลยนะครับผมแล้วก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสองนะครับทุกคนตรงนี้เนาะ แล้วก็มีคำสั่งการข้ามนะอันนี้ยังข้ามไม่ได้นะทุกคน ให้เราดูแอนิเมชันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอ พอเราชนะนะครับผมก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครหลักของเราเนาะ หลังจากที่เราเล่นผ่านด่านมาแล้วนะครับทุกคน อย่าลืมมากดรับรางวัล idle ตรงนี้ด้วยนะครับ รางวัล idle ครับผมมันสูงสุดอยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะครับทุกคน สามารถกดรับได้เลยมันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้นแล้วก็ ช่วยหาพวกทรัพยากรต่างๆนะครับให้กับของเราเนาะกดรับได้เลยครับผม นี่เรียบร้อยครับทุกคนเห็นไหมได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมแล้วก็พวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆเนาะ เห็นไหมครับผมจากเลเวลสิบเก้าอัพไปเลเวลยี่สิบเอ็ดเลยนะ เรายังสามารถรับรางวัล เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะครับทุกคนมาที่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับท้าทายอย่างรวดเร็วเนาะ มันจะบอท เอ เอฟ เค ให้เราสองชั่วโมงนะครับทุกคนสามารถกดรับได้ห้าครั้งต่อวันนะทุกคนกดรับได้เลยครับเห็นไหม รับฟรีได้สองครั้งนะ อีกสามครั้งเราจะใช้เพชรในการซื้อนะทุกคน พอเราเคลียร์ด่านเคลียร์บทต่างๆนะทุกคนอย่าลืมมากดรับตัวละครตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เนาะ สังเกตดูดีๆนะครับทุกคน ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะแจกพวกตัวละครเบจิต้า อ่าโกคูพวกทรังพวกอะไรต่างๆนะผมมันจะแจกนะ แจกทุกด่านนะผมตามที่ระบบมันให้เรา เคลียร์เนาะอ่าอย่างเช่นของผม ผ่านเนื้อเรื่องหลักหกขีดยี่สิบนะครับทุกคน อ่าพอเราผ่านแล้วก็สามารถกดรับตัวละครฟรีได้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำวันกันดีกว่าครับทุกคนมาที่คำสั่งการฝึกฝนตรงนี้ครับ อันดับแรกก็จะเป็นการหาทรัพยากรนะครับทุกคนหรือว่าลงดันเจียนเนาะ ก็จะเป็นการหาทรัพยากรหาพวกทองหินเลื่อนขั้น อี พี อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนใครขาดเหลือทรัพยากรอันไหนก็สามารถเข้ามาฟาร์มหาได้ในถ้ำทรัพยากรตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน อ่าต่อมาก็จะเป็นคารินต้านะครับผมหรือว่า อารมณ์คล้ายๆการไต่หอคอยนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ก็จะมีระดับชั้นเนาะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เราสามารถ รับของรางวัลได้นะถ้าเรา อ่าผ่านถึงด่านในด่านไหนเนาะมันก็จะกำหนดให้เราอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมครับ มันจะแจกพวกอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับผมเห็นไหมแจกตัวกาชาอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แนะนำให้เข้ามาทำทุกวันนะ แล้วก็จะมีระบบการจัดอันดับจัดอันดับการไต่หอคอยด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมตารางอันดับนี่ครับ มีคนไทยด้วยนะ เย็นน้อยนะครับผม คนไทยเล่นเยอะนะทุกคนเกมนี้บอกเลยครับผม ระบบอัปเกรดตัวละคร ช่องแรกข้อมูลตรงนี้นะผมจะเป็นการอัพเลเวลของตัวละครเนาะ สามารถกดมาที่คำสั่งอัปเกรดได้เลยทุกคน พอเรา อัพ เลเวลของตัวละครนะครับผมถึงเลเวลยี่สิบนะ มันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับทุกคน ลองดูครับ เห็นไหมครับมันจะให้เราเลื่อนขั้นเนาะ ถ้าเราเลื่อนขั้นของผมมันจะ เพิ่มค่า status ต่างๆกับตัวละครของเรานะครับกดได้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็จะปลดล็อกพวกสกง skill นะครับ อ่าแล้วก็การใส่อุปกรณ์อุปกรณ์กดคลิกทีเดียวตรงนี้ได้เลยนะทุกคนถ้าเรามี อุปกรณ์อยู่ในทีมเนาะมันจะใส่ให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับผมขยายดาวตรงนี้ก็ จะเป็นการอัพดาวให้กับตัวละครนะทุกคนจากห้าดาวขึ้นเป็นหนึ่งดาวแดงหรือว่าหกดาวนะครับทุกคน ก็หาตัวละครตัวซ้ำมาหนึ่งตัวแล้วก็หาตัวละคร ธาตุเดียวกันมาหนึ่งตัวนะครับทุกคน ก็สามารถ อัพดาวได้เลยนะครับก็จะปลดล็อก status ต่างๆแล้วก็พวกสกง skill เนาะ สมบัติตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ rune ให้กับตัวละครนะครับผมอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ช่วงแรกมันจะให้เรา อัปเกรดแค่เลเวลแล้วก็การอัพดาวนะครับทุกคนแล้วก็การใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ ระบบ Arena พี วี พี Arena พี วี พี เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคน ก็จะมีระบบการจัดอันดงจัดอันดับ Arena ร้านค้า Arena Shop อันดับแรกให้ทุกคนมาที่ทีมงานตรงนี้ครับเพื่อทำการจัดทัพหรือว่าจัดทีมของเราเนาะแนะนำให้จัดทัพตามที่เราเล่นผ่านด่านได้เลยนะครับทุกคนอ่าจัดทัพที่เราใช้ในการผ่านด่านได้เลยกดบันทึกครับ อ่านะครับผมก็จะมีของรางวัลของรางวัลเนาะในการ ต่อสู้ครับผมของรางวัลประจำวันของรางวัลฤดูกาลนะครับผมใครอยู่แรงดีๆก็สามารถ รับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมขออนุญาตท้าทายดูสักหนึ่งแมตช์ละกัน กดจับคู่ไปครับผม นี่เห็นไหมครับมันวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคนอยู่ดีๆนะจะท้าทายกับใครนะครับทุกคน อาจจะแตกได้นะโอเคคนนี้ละกันมา จัดทับมาครับทุกคน หก versus หก มาครับ ข้ามการต่อสู้ไปเลยนะกดท้าทายไป นี่ครับผมพอเราชนะก็จะได้รับคะแนนของ ranking เนาะ ระบบกาชาปองกาชาปองณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดสามตู้ให้เราเปิดนะครับทุกคน อาจจะมีตู้การันตีตัวละครระดับตำนาน แล้วก็ตู้เชิญเพื่อนนะตู้นี้ แล้วก็ตู้การเลือกธาตุได้นะครับทุกคน ช่วงแรกผมแนะนำให้ทุกคนมาเปิดตู้นี้ก่อนนะครับผมตู้ที่มันการันตีตัวละครระดับตำนานเนาะ อ่าตู้นี้ครับผม มันจะการันตีตัวละครระดับตำนานแล้วก็ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะทุกคนเห็นไหมครับผมสามตัวละครหน้าตู้นี้เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้นี้เลย โอเคผมผมขออนุญาตสุ่มให้ดูเลยละกัน มาครับ มาสุ่มดูครับทุกคน ถ้าที่ผมสุ่มมานะทุกคนมันออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทุกครั้งนะถ้าเราสุ่มสิบใบนะทุกคน ลองดูครับเห็นไหมมันออกตลอดนะเห็นไหมครับ อ่าแต่เราจะได้ตัวที่เป็น ตัวเก่งๆหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ดวงนะทุกคนแต่มันการันตี เอส เอส อาร์ ให้เราทุกรอบนะเห็นไหมตัวนี้ผมก็ได้ซ้ำมาประมาณสี่ตัวแล้วนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆครับทุกคนเห็นไหม การันตี เอส เอส อาร์ เอ้า ได้โกคูครับทุกคนปีใหม่นะร่างปีใหม่ทุกคน เอาออกเฉยนะทุกคนเห็นไหมครับ มันออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าระดับตำนานทุกครั้งนะที่เราสุ่มสิบครั้งนะทุกคน สำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ การเชิญเพื่อนนะตู้นี้ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้การเลือกธาตุได้เนาะ อันนี้เลเวลของผมยังไม่ถึงนะต้องเลเวลยี่สิบห้าเนาะถึงจะ สุ่มตู้นี้ได้นะทุกคนช่วงแรกก็แนะนำให้มาเปิดตู้นี้ก่อนนะครับ สามารถกดรับรางวัลเศษตัวละครได้เลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะถ้าเรามี วี พี หกนะทุกคนเราสามารถ กดเรียกตัวละครหรือว่าสุ่มตัวละครตรงนี้ได้เลยเนาะ มันจะสุ่มตัวละครระดับตำนานให้เราเลยนะครับทุกคนแค่เราเก็บคะแนนตรงนี้เนาะครบ หนึ่งพัน สามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งนะทุกคน สำหรับเกมนี้นะครับทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจก gift code ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ วิธีการตั้งค่าระบบ ตรงนี้เลยเห็นไหมครับผมรหัสแรกตรงนี้เนาะโค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้เลยโลโก้ X เซเว่น Game กดที่เข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับแล้วก็มาที่รหัสของขวัญ นี่เลยครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็น gift code ที่ทาง X เซเว่น Game แจกนะครับกดรับตรงนี้ได้เลย กดคัดลอกครับ จากนั้นให้เรามากรอกที่ช่องรหัสแรกตรงนี้ครับ กรอกเข้าไปแล้วก็กดแลกเปลี่ยนครับ นี่ครับผม โอ้เฮ้ย ได้รับตัวละครครับทุกคน แจกเยอะเอาเรื่องครับผม แจกซูเปอร์โกคู อ่า แล้วก็แจกเพชร แจกตั๋วกาชานะครับทุกคน แค่โค้ดเดียวนะทุกคน แจกเยอะเอาเรื่องนะครับ อย่าลืมกรอกกันด้วยนะ ร่างนี้ผมก็อยากได้อยู่นะครับ อ่า เป็นที่อยู่ใน tier สูงสุดแล้วมั้งตัวนี้นะครับผม ปั้นใช้ยาวๆได้เลยครับ ในแอป x เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันและเครื่องมือต่างๆให้เราใช้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา ถ้าเกมไหนนะครับผมสามารถเปลี่ยนภาษาเกมได้ก็ จะขึ้นคำสั่งแพทการแปลเกมตรงนี้เนาะอ่ะอย่างเช่นเกมนี้นะครับผมจะมีภาษาไทยนะ ให้เรามาที่ภาษาเกมตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ ภาษาไทย แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวเกมเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ จะมีฟังก์ชัน Booster ฟังก์ชันนี้มันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของเราเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในการหา วี พี เอ็น ของเกมนะครับ อ่า ต่อมาครับผมฟังก์ชันเพิ่มความเร็ว ฟังก์ชันนี้ครับผมมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเกมของเรานะครับ แนะนำให้ใช้ไปที่คูณสิบเนาะ แล้วก็กดใช้ตรงนี้ได้เลย นะครับผมแนะนำเลยนะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ต้องการที่จะผ่านด่านไวๆเนาะ แนะนำให้ใช้ฟังก์ชันนี้ครับ อ่าสำหรับฟังก์ชันอื่นๆก็ลองไปใช้ดูนะครับผม ฟังก์ชันพวกนี้มันจะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นและง่ายขึ้น ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่าครับทุกคน อันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินครบ แปด วันตรงนี้ครับ วันแรกครับผมแจกตั๋วกาชา ยี่สิบ ใบ วันที่สองแจกตัวละครไอหมีภูนะครับผมตรงนี้ มันเหมือนหมีภูมากเลย วันที่สามแจกตั๋วกาชา สามสิบ ใบ วันที่สี่ แจกกล่องอุปกรณ์ สี่ ดาว วันที่ห้าแจกตั๋วกาชา ห้าสิบ ใบ วันที่หกแจกวัสดุพัฒนาอุปกรณ์ วันที่เจ็ดครับ แจก อ่า อันนี้น่าจะเป็น วิญญาณที่ใช้ในการอัพดาวของตัวละครเนาะ สี่ธาตุนะทุกคน กดเลือกได้ วันที่แปดครับผมแจกกล่องเลือกตัวละครระดับเอลิทครับทุกคน เห็นไหม มีธาตุแสงมืดด้วยนะทุกคน เห็นไหมครับ อ่า อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับผมสำหรับ รางวัลล็อกอินครบ แปด วัน อ่า เกมนี้ครับผมมันจะแจกคูปองให้เราเรื่อยๆนะครับทุกคน ไม่ต้องเติมนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะทุกคน มาที่สวัสดิการตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า สวัสดิการตรงนี้ลงชื่อ เห็นไหมครับผม มันแจก เห็นไหม บัตรเติมเงินนะ เห็นไหมครับ สามร้อยยี่สิบแปดนะทุกคนเห็นไหม แจกทุกวันนะทุกคนอ่าไม่ใช่แจกทุกวัน สองวันแจกนะครับเห็นไหม สามร้อยยี่สิบแปดนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามร้อยยี่สิบแปดหยวนหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า อ่าตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมแจก หกร้อยสี่สิบแปดหยวนด้วยนะทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะ ถือว่าแจกเยอะเอาเรื่องนะครับทุกคนอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Dragon Ball Hero จากทางค่าย X เซเว่น Game เกมแนว Idle RPG นะครับทุกคนมีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน แจกคูปองเงินสดฟรีทุกวันแจก gift code รับตัวละครทุกวัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ